สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่โครงการหมู่บ้านจัดสรรยลภาค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะไปสัมภาษณ์ผู้ประกอบการค่ะ เกี่ยวกับคุณธรรมจริยธรรมแล้วก็การเข้าสู่อาเซียนค่ะ
ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการแก้ปัญหานะคะ แล้วก็ปัญหาภายในองค์กรค่ะ แล้วตอนนี้เราก็จะเข้าไปสัมภาษณ์ผู้ประกอบการในสำนักงานได้เลยค่ะ ตามมาเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับพี่ต่อนะคะ ในโครงการบ้านจัดสรรยลภาค่ะ เราจะมาอาสอบถามนะคะ ในฐานะที่ท่านเป็นผู้ประกอบการค่ะ ซึ่งทำหน้าที่ให้การสนับสนุนนะคะ แล้วก็ติดตามผลปฏิบัติงานนะคะ ท่านมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับปัญหาของกิจการค่ะ
ครับเอ่อปัญหาของกิจการเนี่ยในมุมมองผมเนี่ยก็มีหลากหลายรูปแบบเนาะเกี่ยวกับเรื่องของอ่าปัญหาภายในภายนอกปัญหาภายในก็เช่นอ่าการจัดการภายในเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อ การก่อสร้างนะฮะปัญหาทางด้านเอ่อการเงินบัญชีนะฮะการจัดซื้อนะฮะ ปัญหาภายนอกเกี่ยวกับเรื่องของการตลาดนะฮะทางองค์กร เราก็ต้องพยายามที่จะ อยู่กับมันเพราะว่า ปัญหานี้เกิดขึ้นได้ตลอดอยู่แล้ว ในส่วนตัวผมผมมองว่าปัญหาเนี่ย เรา เราไม่ควรจะกลัวกับปัญหานะฮะเราควรจะทำให้องค์กรเราเนี่ยพร้อมรับที่จะเผชิญกับปัญหาในรูปแบบต่างๆนะฮะส่วนปัญหาที่จะเกิดขึ้นเนี่ยถ้าเรา เอ่อมีการ บริหารแล้วก็อบรมลูกน้องเราให้ รอบรู้แล้วก็เตรียมพร้อมกับเหตุการณ์ต่างๆเนี่ยผมเชื่อว่า เอ่อเราจะสู้กับเขาได้นะครับ
ค่ะ
พี่ต่อมีการวางแผนยังไงครับเกี่ยวกับการที่อาเซียนจะเข้ามาว่าหมู่บ้านยลภาจะแข่งขันยังไง
ครับตัวอาเซียนเนี่ยผมเห็นเขาตื่นตัวมาสองสามปีแล้วเนาะเอ่อในมุมมองผมแล้วก็ธุรกิจเกี่ยวกับเอ่อบ้านจัดสรรเนี่ย อาเซียนตัว เอ อี ซี เนี่ยจะมีประโยชน์กับของเอ่อของเรามากนะฮะ เออมันจะต่างกับต่างกับเอ่อธุรกิจเช่นธุรกิจการผลิตซึ่งมีการนำเข้าแล้วก็ส่งออก
ครับ
นะฮะที่เราจะต้องไปแข่งกับเขาการเปิดตลาดเสรีเนี่ยของเราเนี่ยมันอยู่กับที่นะฮะเท่ากับเปิดตลาดให้คนข้างนอกเนี่ยซึ่งเขามาทำธุรกิจกับประเทศเราเนี่ยมีโอกาสมาซื้อ ยิ่งเราอยู่ในหัวเมืองที่เป็นศูนย์กลางนะห่างจากเพื่อนบ้านไม่มากนะฮะผมมองว่าธุรกิจบ้านจัดสรรในขอนแก่นเนี่ยตัว เอ อี ซี เนี่ยจะมีผลประโยชน์กับโครงการแล้วก็ธุรกิจในประเภทนี้มากนะครับ
อะไรคือปัจจัยสำคัญที่ทำให้อาองค์กรของพี่ต่อนะคะ คือด้านผลักดันทางการพัฒนาของด้านจริยธรรมอะค่ะให้บรรลุแล้วก็สำเร็จรวดเร็วมากที่สุดค่ะ
ครับเอ่อทางด้านจริยธรรมเนี่ยทางโครงการเราเนี่ยพูดคุยในใน ทีมผู้บริหารอยู่แล้วว่าเราจะต้องมอบสิ่งดีๆให้กับลูกค้านะฮะ เริ่มแรกเดิมทีเนี่ยเริ่มจากการที่การก่อสร้างหรือการสรรหาสิ่งที่มีคุณภาพเข้ามาในโครงการซึ่งผมเป็นคนดูแลโดยตรงนะฮะเรื่องการจัดซื้อนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมค่อนข้างจะสติ๊กสินค้าคุณภาพนะฮะเข้ามาในโครงการมีการตรวจกับผู้รับเหมาเสมอนะฮะในส่วนของงานก่อสร้างถ้าตัวไหนไม่ผ่านเนี่ย เราก็สั่งแก้ไขทันทีเราจะไม่มีที่จะบอกว่าโอเคตัวนี้ทาสีทับไปก็จบอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่มีนะฮะ ในเชิงต่อไปก็คือในเรื่องของงานบริการหลังการขายก็จะมีทีมงานที่คอยไปดูแลลูกค้าว่ามีติดปัญหาตรงไหนอะไรยังไงนะฮะก็จะมีเข้าไปตรวจเช็คนะฮะตามซ่อมให้กับลูกค้าเพราะปัญหาเนี่ยเกิดขึ้นไม่เว้นแต่ละวันอยู่แล้ว ตรงนี้แหละฮะคือความมั่นใจที่ที่โครงการจะ ให้กับทางลูกค้าที่มาอยู่กับเราและเป็นการโฆษณาโดยที่เราไม่ต้องไปมีต้นทุนอะไรเลยการที่ลูกค้าไปบอกเพื่อนบอกอะไรว่ามีโครงการอย่างเราอยู่นะครับตรงนี้เราเน้นตรงนี้อยู่ครับ
พี่ต่อมีแนวคิดและกลยุทธ์ทางการตลาดในด้านของจริยธรรมขององค์กรอย่างไรบ้างคะที่จะทำให้เป็นแนวทางในการพัฒนาของธุรกิจต่อไปบ้างคะ
ครับเอ่อตัวนี้เนี่ย จริงๆแปลเป็นคำง่ายๆคือรับปากอะไรก็ทำตามนั้น นะฮะอย่างเช่นเอ่อเริ่มแรกเดิมทีเนี่ยเราเรามีสเปคบ้านออกมาเนี่ยบอกว่าเราจะใช้อุปกรณ์ชนิดไหนชนิดไหนพอเรากำหนดสเปคมาแล้วเนี่ยจริงๆ จะมีหลายคนมากที่นำอุปกรณ์ชนิดเดียวกันมาเสนอโครงการเสนอโครงการแต่ในส่วนตัวผมเนี่ยถ้ามันไม่เข้าเกรดหรือว่ามันไม่ไม่อยู่ในระดับที่เราตกลงกับลูกค้าไว้เราก็จะไม่รับเลย
ค่ะ
นะเราก็บอกโอเคสินค้าเราจะต้องเป็นเกรด A A บวกเราก็จะคัดสรรสินค้าแล้วก็เน้นให้ผู้รับเหมานำผลิตภัณฑ์หรือวัสดุ ระดับเดียวกันเข้ามาในโครงการเท่านั้น ในเชิงของเอ่อการขายนะฮะมีการรับปากลูกค้าเรื่องของไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเอ่อสินค้าหรือว่าการบริการ เราก็ต้องพยายามทำให้ได้เต็มที่ ซึ่งปัญหาเนี่ยบางทีเกิดปัญหา เราก็มีการแจ้งลูกค้าอะไรตามลำดับเวลานะตรงนั้นเป็นสิ่งที่ทำให้ลูกค้ามั่นใจในในในตัวผู้ ผู้ขายนะฮะแล้วก็มั่นใจในโครงการนะครับ
ข้อสุดท้ายนะครับ พี่ต่อได้นำเครื่องมือประเภทใดมาใช้ในการบริหารจัดการองค์กรของพี่นะครับ แล้วก็เครื่องมือประเภทนั้นไม่ขัดต่อจริยธรรมและจรรยาบรรณในการประกอบธุรกิจครับ
ครับ ในการบริหารจัดการเนี่ย ผู้บริหารแต่ละคนก็จะมีแนวทางของแต่ละคนนะฮะ ในส่วนตัวผมที่ผมดีลกับทางลูกน้องก็คือว่า เวลาผมจะสั่งให้ทำงานอะไรเนี่ย ผมต้องมีเหตุผล โดยส่วนใหญ่ผมจะไม่ ไม่ไปบอก direction เขาเท่าไหร่ว่าจะต้องทำยังไงแต่ผมบอกให้คุณเดินไปจุดจุดนั้นนะฮะ แล้วก็ดูวิธีการของเขาถ้าวิธีการเขาดีอยู่แล้วก็ไม่มีการไปไปติติงอะไรแต่ถ้าวิธีการเขาวิธีที่ผมคิดอยู่ในหัวเนี่ยหรือว่าประสบการณ์ที่ผมมีอยู่ในหัวเนี่ย สามารถทำงานออกมาให้ได้ดีกว่าผมก็จะค่อยบอกเขาทีหลังอันนั้นเป็นเป็นตัวหนึ่งที่ผมใช้ในการบริหารลูกน้องนะฮะ แล้วก็ อีกตัวหนึ่งก็คือการพูดคุยโดยตรงนะผมจะไม่สั่งงานผ่าน คนกลาง นะการคุยกับพวกนั้นเช่นคุยกับฝ่ายขายคุยกับ ฝ่ายบัญชีเราก็คุยกับเขาแล้วก็รับฟังเขาใน ลักษณะที่มีเหตุผลนะฮะตัวนี้ผมถือว่าทำให้เขารู้สึกสบายใจที่ได้คุยกับเราแล้วก็ ไม่ต้อง ทำงานซ้ำซ้อนนะครับ
ค่ะ แล้ววันนี้เราก็สอบสัมภาษณ์พี่ต่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณพี่ต่อมากเลยนะคะ
ครับ
ที่ให้มาสัมภาษณ์วันนี้ เราก็ไม่มีอะไรมากนอกจากของกำนันเล็กๆน้อยๆค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่โครงการหมู่บ้านจัดสรรยลภาค่ะ
ค่ะ วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับจริยธรรมอ่าแล้วก็ปัญหา แล้วก็อาเซียนค่ะ